เรามาอยู่กับเปิดร้านเสื้อผ้ากบและหลามแบรนด์เนม part ที่ 4
เย้
เปิดร้านเลยทุกคนค่ะมาเริ่มทำได้เลย ดูพวกนายจะเห็นได้ว่าคนขนของนี่ชุดยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะ เราจะมาเปลี่ยนให้มันสดใสเหมือนกับพวกเราฉันว่าสีเนี่ยแหละดีสุดๆไม่ซ้ำกับพวกเราด้วยนะโอเคซื้อมาเลย
โอ้ สีม่วงสุดแสบอะ
ด้วยความที่เรานะครับก่อนจบ part ที่แล้วเนี่ยเราได้ซื้อหมวกใหม่มาทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเอาชั้นหมวกเนี่ยมาวางด้วยนะชั้นหมวกใหม่อะไรวางตรงนี้เลยละกันในเลี่ยนในเอาหมวกมาใส่หน่อยเร็ว
ได้
ไอ้จอน
เฮ้ยมันมาถึงนี่ได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวรปภโอ้โหรปภอยู่นี่
อะไรอ่ะรปภ.อย่าบอกนะว่าเพิ่งมาจัดการโจรอีกคนหนึ่งและโจรอีกคนหนึ่งก็มาพอดีงั้นเหรอ
นั่นน่ะวิ่งไปทางนู้น
มีโจรมาพร้อมกันมากกว่าหนึ่งคนนะเนี่ย
ใช่
รปภ.เวลานายจัดการโจรเสร็จนายรีบเดินกลับมาตรงนี้สิมาเฝ้าไว้สิ
พอมันรวมขบวนการแบบนี้พวกเราก็ต้องเป็นรปภ.เสริมอีกคนหนึ่งเหมือนเดิมมาดิ
เดี๋ยวเรามาดูหมวกทุกคนครับนี่คือหมวกสีน้ำตาลที่เราสั่งในคลิปที่แล้วก่อนจบเอเลี่ยนใส่เลย
เฮ้ยหน้านายมีอะไรติดอะฉลาม
ฮะ
นั่นมันร้านดีดีช็อปรับเติม Robux กด game pass และขายรหัสไก่สุดเทพ มี map ดังๆ ไม่ว่าจะเป็น 99 คืนในป่า พืชปะทะ Brainrot Fish Steal a Brainrot และอีกเยอะแยะเลย ถ้าทุกคนสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาส่งของออนไลน์นะทุกคนเหมือนเดิมนะครับรายได้ดีของเราแล้วก็รายได้หลักเลยแหละมั้งเนี่ยออนไลน์ส่งมาขอบคุณที่สั่งซื้อกันเยอะๆนะฮะขอบคุณที่ F อ้าวหมวกคนละหมวกแล้วเนี่ยเย็บมาใหม่ให้แล้วนะทุกคนนะหมวกขาวนี้ ส่วนสัญญานี้นะคะแมริสนะทุกคนครับจริงๆมาเซ็นได้ตั้งแต่ตอนเราเวล9แล้วนะแต่เรายังไม่ได้เซ็นสักทีเรามาเซ็นละกันปรับหมดวันแล้วนี่นะสั่งไม่ได้โอเคก็สั่งพรุ่งนี้
อ้าวร้านก็ดันปิดพอดีดังนั้นก็เลยจะรวยเลยพวกเราเอามาขายอะเนาะ
เอเลี่ยนหลามเหรอเนี่ยฮะ
เฮ้ยอันนี้ยาฉันหรือเปล่า
ทำไมฉันกลายเป็นเอเลี่ยนกันอะไรขึ้น
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่อง
อยู่ในทะเลสัญญาณน่าจะแรงแท้
ว่าได้มาแล้วมาแล้ว
แสดงว่าเริ่มมีคลื่นเลยใช่ไหมขอแบบสึนามิได้ไหมว่าต่อไปจะได้เลื่อนๆกว่านี้
ๆว้ายเอาถล่มโลกเลยเจ้ากบสึนามิถล่มโลก
เนี่ยทุกคนครับดูสิพอแบบเราพอไล่เสร็จก็จะเดินเอื่อยแบบนี้แต่ปัญหาที่เราเจอคือบางทีตอนเดินเอื่อยโจมันมาพอดีไว้ฉลาม
รปภ.ทำงานแบบไม่ค่อยเร่งไงส่วนโจรก็เร่งรีบมาดิแล้วทำไมต้องเดินเก๊กเท่ด้วยเนี่ย
กว่าจะได้กลับมาได้นี่โคตรนาน
ไม่อยากจะคิดถ้าเราทำร้านแบบขายทองอะไรแบบนี้เราจะโดนโจรขโมยกี่คน
<laughs>
นี่ขนาดขายแค่เสื้อผ้านะเนี่ยจะมาขโมยทำไมในเสื้อผ้าเนี่ย โอเคเราเวล13แล้วพวกนายซึ่งเวล13นี้เราสามารถฝึกฝนพนักงานทำให้มันทำงานเร็วขึ้นได้นะเดี๋ยวฉันจะลองไปดู
โอเค
นี่ขอเก็บของกันแป๊บหนึ่งนะครับนี่เรามาดูเลยทุกคนครับนี่ไงใช้เงิน 3,000 จะทำให้แคชเชียร์นั้นดำเนินการเร็วขึ้น 20%
ว้าว
โอ้โห
พนักงานเราจะทำงานไวขึ้นมากกว่าเดิม
โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราทำการซื้อเลยซื้อฝึกฝนนะต่อไปก็เวล2นะ
นี่เร็วแล้วแม่
เว้ย เว้ยฉลามเร็วมากอยู่นะ
เราได้คุยกันว่าเราจะมาซื้อของใหม่กันนะซึ่งของที่เราจะซื้อกันก็คือ ตู้หมวกอันใหม่นะทุกคนครับสามารถบรรจุได้56หมวกเลยนะแล้วก็4ยี่ห้อนะ
ว้าว
ราคาคือ 8,000 นะทุกคนโอเคซื้อมาเลยดีกว่านะครับสิ่งที่เราต้องทำคือฉลามในย้ายนี่ออกไปเร็วออกไปก่อน
ย้ายออกมาเลย
อันนี้ด้วยเปล่า
โอ้ใหญ่มากเลยดูดิโอ้
ว้าย ว่ายังใหญ่อ่ะ
นี่โอเคเนี่ยทุกคนสวยงามนะเวลาเลือกหมวกก็จะได้เลือกแบบดูดีเลยดูสิ
ใช่มาดูที่เดียวจบเลย
เดี๋ยวต่อมานะคะมาซื้อนี่หน่อยแล้วกันนะทุกคนนี่น่าสนใจมาก 1,200 บาทคือมันใส่ได้28ชุดไม่แน่ใจว่าจะใส่ได้กี่ยี่ห้อนะเสื้อนะซื้อมาก่อนเลยเราเว้นพื้นที่ตรงนี้ไว้แล้วโอ้ยมันใส่ได้แค่2ยี่ห้อมา นี่
อย่างน้อยเลยอ่ะจะกว่าสองยี่ห้อเองอ่ะ
นี่ไงซ้ายขวา2ยี่ห้อยี่ห้อละ14ตัวนะทุกคนนะ
ใส่เลย
ใส่ไปเลยฉลาม
และก็เดี๋ยวเรามาเซ็นสัญญานี่หน่อยละกันนะเป็นรองเท้ายี่ห้อเขียนว่าอะไรวะเนี่ยตัวเล็กเหลือเกิน Vilex Vilax Original มีรองเท้า2คู่นะทุกคนนะสัญญา สายันเซ็นมาเลย
มันเหมือนผ้าใบกับรองเท้าอีแตะธรรมดาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเก็บนี่ก่อนเอารองเท้ามาวางนี่ได้1คู่ แล้วก็อันนี้มาใส่นี่ เดี๋ยวดูชั้นไว้ก่อนดีกว่าเผื่อมีชั้นที่มันดีจะได้เก็บเงินซื้ออันนี้ก็ดีนะทุกคนนะ 5,500 เนี่ยสามารถใส่รองเท้าแล้วก็กระเป๋าอะไรได้อย่างนี้นาฬิกาก็ได้นะทุกคนนะเยอะแยะไปหมดฉลามเอเลี่ยนเนี่ยในเวลาว่างนี้เราลองมาหาของที่ราคาแพงที่สุดในร้านเราดูไหมว่ามันราคากี่บาทอะไหม
เฮ้ยก็ได้นะตะกราบอ่ะ
โอเค
ตอนนี้75แพงสุดที่เราเจอ
ฉันรู้เลยอันไหนแพงสุด
อันไหน
นี่อันนี้ฉันนี่ 8,000 เจ้าก็ 8,000
หมายถึงราคาสินค้าไม่ใช่ราคาชั้นที่ซื้อมาโอ้โห
เออตลกอ่ะถูหน้าเลยตลกอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าตีนะไฟอย่าตี
นี่ใช่ว่านี่แพงสุดนะตะกราบอ่ะ
ไหนเท่าไหร่
90เลยอ่ะ90อ่ะ
เอ้ยแต่ฉันเหมือนเจอตรงนี้มากกว่า90นะนี่95รองเท้านี้
เฮ้ยเจอแล้วเจ้ากบ
ไหน
อะไรอ่ะ
นี่โอ้ยโอ้ยกี่ล้านเนี่ย
อันนี้นายเพิ่งตั้งใหม่ใช่ไหมฉลาม
ถ้าขายได้สักตัวนี่เราเป็นเศรษฐีเลยนะ
เอ้ยว่ะ หรือว่าเราลองตั้งราคาขายดูเผื่อจะมีคนฟุกมาซื้อเราไหม <laughs> เดี๋ยวเรามาเซ็นสัญญานี้ทุกคนครับเป็นเสื้อชมพูอันนี้นะเวลจะเพิ่มพอดีทุกคนถ้าเกิดว่าเซ็นอันนี้เซ็นได้เลยเจ๊บ เรียบร้อยเวลเพิ่ม
เฮ้
ยาฮู
แล้วนี่พวกนายสามารถจ้างภารโรงได้แล้วคนถูพื้นให้กับเรากดมาเลยทุกคนครับภารโรงยินดีต้อนรับนะ
เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เป็นผู้หญิงที่ออกแนวเท่ๆหน่อย
หน้าตาแบบเนี้ยไม่กลัวโจรนะเจอแล้วฟาดแน่นอนด้วยไม้กวาด
ส่วนเสื้อตัวนี้ของฉลามยังไม่มีคนมาซื้อนะฮะแล้วก็ยังไม่มีคนบ่นว่าแพงนะแสดงว่าอาจจะไม่มีใครมองด้วยซ้ำ
ราคาสุดโหดเลยนะซื้อไปนี่ใครก็มองอะเนาะ
ทำโปรโมชั่นนี้ไหมซื้อเสื้อนี้แถมฉลามกลับบ้านไปด้วยเอาไหม
ได้นะเจ้ากบ
เดี๋ยวมาซื้อนี้เพิ่มโอ้โหช่วงหลังนี่คือซื้อบ่อยมากคือเป็นชั้นวางนะทุกคนน่าจะวางได้4ยี่ห้อนะครับเราจะวางรองเท้า4ยี่ห้อเลยละกันทุกคน ซื้อมาเลยนะทุกคนหลังจากนั้นเตรียมวางอู้ใหญ่อยู่นะพวกนายเอาวางตรงไหนดีอ่ะโอเคทุกคนวางได้เลยนะฮะเราจะวางกึ่งกลางหน่อย เสวยงามเราจะหยิบของพวกนี้ไปวางใส่ในชั้นด้วย นี่แล้วก็คู่นี้ สัญญานี้ทุกคนครับมีเงินแล้วนะครับอย่างรวดเร็วโอเคเซ็นเลยปึ๊บได้ยี่ห้อใหม่มาแล้วก็เริ่มสั่งได้เลยรองเท้ากับเสื้อนะทุกคน หลังจากนั้นก็ใส่ยี่ห้อใหม่เข้าไป
แล้วเสื้อเนี่ยเอาไว้ไหนอ่ะจะกราบ
มันอาจจะวางได้แต่อาจจะขวางนิดนึงไงเอาแบบชั่วคราวไปก่อนแล้วกันนะตรงนี้
แขวนหน้าร้านไปเลย
มาเซ็นสัญญาเพิ่มกันอีกครั้งนะทุกคนนะเราเล่นมานานมากทุกคนตอนนี้คือเป็นชั่วโมงกว่าแล้วนะครับเราจะมาเซ็นในนี้เลย Tuck and James เสื้อผ้าจอกแนวเห็นไหมเซอร์เซอร์นิดนึงนะคะเป็นลายสก๊อตเป็นแบบของผู้ชายเซอร์เซอร์หล่อๆนะทุกคนนะ
โอ้ยเป็นเสื้อแบบคนทำงานใช่ไหมเจ้ากบ
แต่ถ้าเกิดว่าหน้าหล่อนั่นก็จะดูเป็นแฟชั่นไงแต่ถ้าหน้าไม่หล่อก็เป็นคนทำงาน
คนทำงานหรือคนไร้บ้านเอาดีๆ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาซื้อเลยมูลค่าสัญญานี้ 5,700 เซ็นมาเลยทุกคนครับเลเวลก็เพิ่มพอดีเหมือนเดิมนะครับ
เย้
เอ๊
นี่สั่งมาเลยแบบเซอร์เซอร์ ไม่มีเงินเอาล่ะนะเดี๋ยวรอจบวันนี้เราก็จะจบคลิปเลยละกันนะทุกคนนะขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าคลิปมันสั้นนะคะแต่เราทำให้มันยาวกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเกมนี้มันใช้เวลาเล่นนานมากๆเลยนะทุกคนนะ
แถมที่สำคัญที่ฉันเสียใจที่สุดเลยอ่ะก็คือนี่อ่ะเจ้ากบมันขายไม่ออกอ่ะ
เสื้อ10 ล้านตั้งขายมาตั้งนานแล้วนะทุกคนไม่มีคนซื้อเลยเสียใจด้วยนะฉลามนะ
เอ๊ะทำไมกันทำไมคนไม่ซื้ออ่ะเสื้อออกจากดีไอ้ลงลงลง นี่เอาโห
โอ้นายไม่เรียกเขาลุงเขาจะซื้อให้เรามั้งเนี่ยหน้าเขาจะหนุ่มดูสิ
นายไม่พูดดีๆกับลูกค้าฉลาม
เอ้ยคนนี้ดูท่าจะรวยเจ้ากบ
เหมือนเขาจะมาสนรองเท้ามากกว่านะไม่ซื้อรอยเสื้อ10 ล้านของนาย
ไอ้คุณลูกค้าครับนี่ซื้อนี่เลยนี่ถือมาโชว์ด้วยเดี๋ยวเอาไปจ่ายตังค์ด้วย <laughs> เปลี่ยนราคาแล้วเจ้ากบอันนี้อาจจะไม่ได้อ่ะ
อ่ะงั้นลองเปลี่ยนลองลดราคาไม่ให้มันถูกกว่านี้น่าจะมีคนซื้อนะคือตอนนี้มัน10 ล้านเนี่ยลองลดมาเหลือล้านหนึ่งไหมลดเยอะอยู่นะทำไม่เล่นไปนะล้านหนึ่งอ่ะ
โอ้ยลดตั้ง1 ใน 10อ่ะลด 90% เลยนะนี่เรียบร้อยได้ล้านหนึ่งเจ้ากบ
อ่ะแล้วทุกคนครับไปแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าทุกคนครับอย่าลืมติดตามชมและคอมเมนต์บอกด้วยว่าอยากให้มีต่อหรือไม่นะทุกคนไปแล้ว
บ๊ายบ
บ๊ายบา ย
คลิปนี้มันสั้นๆนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ถึง 10 นาที เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งกันนะทุกคนนะ รอไปกัน ให้มันเลขสวยๆ 10 นาทีขึ้น ขอโทษที่ต้องถ่วงเวลาแบบนี้ มีอะไรจะคุยกับผมไหม ครบหรือยัง โอเค ถ้าครบแล้วก็ไปเลย
กบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลามกบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลาม